โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผม ก็ คลิปนี้ด้วยความว่าผมอยากสรรหาเกมอื่นมาเล่นมั่งนะครับผมนอกจากเกมแนวแข่งรถแดกรถดิฟรถนะครับผม ก็เกมนี้ก็คือเกม Vlogger Go Viral อะไรสักอย่างเนี่ยนะผม ถ้าอ่านไม่ผิดนะ Vlogger Go Viral นะ หน้า อันนี้แต่งตัวนะผมก็เพิ่งโหลดเกมมาเลยนะผม เอาแบบไหนดี อาทิตย์ดีกว่านะผมเฟี้ยวเฟี้ยว เอาไหน ขาวๆแล้วกันนะ เสื้อผ้า ชุดนี้แล้วกันนะผมเฟี้ยวเฟี้ยวกำลังเฟี้ยวเลย ชื่ออะไรเดีย เขียนภาษาไทยไม่ได้นะผม เอา ยงชุนนะ เออยงชุน เขียนไงวะงี้มั้ง ไป นะ โอเคไป โอเคแล้ว <laughs> สร้างตัวละครเสร็จละ คือไม่รู้เสียงเกมมันจะดังไปเปล่านะ เอาเป็นว่าผมปิดเสียงเกมแล้วกันนะผม ชุดอทปิก อันนี้แล้วกันนะ ยังไงอะ คืออะไร เกมมันเล่นยังไงวะเนี่ย ต้องกดให้เต็มเหรอ ทุกคน คืออะไรอะ โอเค เงินหมดแล้วผมตอนนี้เงินหมด อัพไปเป็น80คนนะ เอาหมาแล้วกันหมา คือต้องกดอยู่งี้เหรอ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะ คือมันต้องกดอย่างนี้ตลอดอ่ะทั้งเกมมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม40คนนะผม ยังเยอะกว่าช่องเราแล้วผมช่องเราผู้ติดตาม2คนนะ โอเคกดอย่างนี้มันน่าจะนานนะผม เดี๋ยวผมจะกอคลิปไปเลยนะผมเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปเลยนะโอเคไป โอเค ถึงสักทีนะผม บอกเลยแม่งกดมือหงิกอะ โอเคเหมือนมันจะได้ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพก่อนนะ โอ้คลิปเดียวผู้ติดตามขึ้นมา 442 คนแล้วนะผม โอเค อัพไป เงินหมดว่ะ เงินไม่พอแล้วนะผม อะไรวะ ไม่เข้าใจ โอ้กดมือหงิกเลย เดี๋ยวผมจะกอคลิปไปเลยนะครับผม <coughs> คือมันเป็นอะไรที่กดมือหงิกมากๆนะครับผมเกมนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวกอคลิปไปเลยนะครับไป แต่บ้านผมเหมือนจะพายุเข้านะก็ ใครที่พายุเข้าดูแลตัวเองกันด้วยนะผม โอเค เสร็จสักที แม่ง โอ้ย โห ผู้ติดตามขึ้นมา 1,500 คนเลยนะผม อะไรเนี่ย เฮ้ย โล่เหรอ ได้โล่ด้วยเหรอ อ๋อ เฮ้ย ได้โล่ด้วย ได้ปุ่มเพย์นะผม มันมีกี่โล่เนี่ย โห โล่มันเยอะจังวะ เราได้โล่อันแรกมาแล้วนะผม เดี๋ยวเราจะอัพเต็มแล้วนะผมตอนนี้ โอเค อัพเต็มไปแล้ว แล้วก็อัพ อันนี้ต่อนะครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย มีอะไรเข้ามาด้วย คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ กลับดีกว่านะผม คือ โอเคนะผมทุกคน เกมนี้ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าแล้วผม เดี๋ยว เอ้า โฆษณาลาซาด้าอีกอะ เล่นมากๆอาจจะนิ้วขาดเลยก็ได้นะ <laughs> โอเคผมคิดไอ้เกมนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าแล้วผม ไม่เล่นแม่งไง ขี้เกียจ โห แล้วดูมันให้ผมกดอะ ตายนะผม ตายจริงๆนะ โอเคเดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะผม ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> เกมนี้ก็ไม่เล่นมันแล้วนะผม มันเมื่อยนิ้วเกินไปนะ ก็ อาจจะมีคลิป2นะผม ถ้ามันมีคนดูนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะผม สวัสดีครับ